เปิดจดหมายล่าสุดครูบาบุญชุ่ม เขียนเตือนภัย3ประการ เป็นโรคตายกันเป็นล้าน กาบหลงสามปา ทำคนให้เป็นโรคตายเป็นล้านทั่วประเทศ สอนให้สร้างสมคุณงามความดี มีสติอย่าประมาท โดยจดหมายที่ครูบาบุญชุ่มเขียนในถ้ำเป็นภาษาไทยใหญ่ และแปลเป็นภาษาไทยโดยระบุว่า ธรรมะจากถ้ำพระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร ปีธรรม 2564 ปีไทยใหญ่ ขอธรรมะเมตตาพระครูบาพ่อบุญชุ่ม ขอเมตตาถึงศิษย์ทั้งหลาย พร้อมด้วยพ่อแม่ญาติธรรมศรัทธาทั้งหลาย ทุกบ้าน ทุกเมือง ได้รับรู้ได้เข้าใจกันทุกๆคน เราขอกราบไหว้คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ คุณทาน ศีล ภาวนา สมาธิ ในโลกธาตุทั้งหลาย ขออธิษฐานให้มาปกปักรักษาลูกศิษย์ ลูกรักทั้งหลายให้อยู่ดีมีสุข โรคภัยทั้งหลาย ขออย่ามากล้ำกลาย ขอให้มีเงิน มีทอง มีศีล มีธรรม ให้ถึงพระนิพพานด้วยเทอญ ขออวยพรให้มีศีล มีทาน ภาวนา ที่ได้ถวายน้ำข้าวอาหาร ดอกไม้ ผลไม้ กล้วย อ้อย ส้ม ฝาด หวาน เผ็ด ขม ทุกๆสิ่งที่ได้ร่วมบารมีกัน เราครูบาพ่อศีลธรรมบุญชุ่ม ขอให้บุญทั้งหลายได้กลับไปปกปักรักษาลูกหลานทั้งหลาย ให้อยู่ดีมีสุข ให้เจริญรุ่งเรือง มีความสุขทั้งทางโลกทางธรรมด้วยเทอญ วันนี้เป็นวันดี เป็นวันมงคล เราพระครูบาพ่อบุญชุ่ม ขอเมตตาธรรมะถึงศรัทธาลูกศิษย์ทั้งหลาย ให้ได้รับรู้เหมือนกันทุกๆคนเทอญ เราพระครูบาพ่อบุญชุ่ม มีความสุขดี สุขภาพร่างกายแข็งแรง ฉันอาหารได้เป็นปกติ ได้ปฏิบัติวิปัสสนาดีขึ้นเรื่อยๆ เห็นในสภาวะรูป นาม ขันธ์ ทั้งห้า ได้รู้ถึงอนิจจัง ได้รู้ถึงทุกขัง ได้รู้ถึงอนันตา สุญญตา ความว่างเปล่า เป็นความสูญ คือความไม่มีตัวตน กินข้าวรอความตายดังนั้นแล เราพระครูบาพ่อได้ปฏิบัติทางสายกลาง มัชฌิมา ปฏิปทา เอาสติตาม รูปนามขันธ์ทั้งห้า อันว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์ อัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เป็นเหมือนดั่งใจเราในสภาวะธรรมดังนั้นแล อันว่าสัตว์เกิดมาในโลกนี้ มีทุกข์เหมือนกันทั้งนั้น เป็นไปตามกุศลและอกุศลของใครของมัน เราพระครูบาพ่อ มีสติอยู่ทุกขณะ ไม่มีเรื่องทุกข์ร้อนใจอันใด ไม่อยากได้อะไร ไว้ใจเป็นกลาง โลภะโทสะ โมหะ มานะตัณหา อวิชชา อุปทานก็เบาบาง จางหาย เห็นถึงคณิกะมรณะ คณิกะนิพพาน เห็นในสภาวะธรรมทั้งหลาย เป็นธรรมะสอนใจ เราอยู่ทุกขณะลมหายใจเข้าออก ธรรมะที่แท้จริง คือธรรมะสัจจะทุกอย่างในโลก ล้วนสอนใจเราทั้งสิ้น หากว่าปัญญาญาณ มีศรัทธา มีวิริยะ ปฏิบัติตาม สติปัฏฐานสี่ หากเราปฏิบัติตามคำสอนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะถึงซึ่งพระนิพพานดังนี้แล อันว่าใจเกิดปิติในธรรมะ เป็นมงคลยิ่งแล้ว หากเราเห็นสัจธรรมะทั้งหลาย ใจเราก็ไม่มีความทุกข์อันใด ทุกๆวัน ทุกๆคืน ให้มีสติ มีธรรมะ เห็นรูป นาม ขันธ์ทั้งห้า น้อมใจเราให้เข้าถึงพระนิพพานแล บุคคลใดเป็นธรรมะ บุคคลนั้นก็เห็นพระพุทธเจ้า ธรรมะนี้เป็นคำสอน ที่จะทำให้เราพ้นจากทุกข์ได้จริง หากเรามีศีลธรรมจะได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพาน ในไม่ช้าแล บุคคลผู้ปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้า ก็จะพ้นทุกข์ได้อย่างจริงแท้ เราพระครูบาพ่อ ไม่อยากเกิดขึ้นอีกแล้วในโลก เพราะการเกิดก็เป็นทุกข์ แก่ก็เป็นทุกข์ เจ็บก็ตายก็เป็นทุกข์ ในโลกไม่มีอะไรสุขแท้แน่จริง เราเกิดมาในเขตของโลกชั่วคราวเท่านั้น อีกไม่นาน เราก็จะตายคืนสู่ธรรมชาติ จะได้หลับตาลงจากบ้านเรือน พ่อแม่พี่น้อง ลูกหลาน เมียผัว จะได้ทิ้งไว้แค่นั้น มีแต่กุศลทางดี อกุศลทางบาป จะติดตามเราไปชาติหน้า หากเรายังสร้างบารมีไม่พอที่จะพบนิพพาน จะต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิด หาที่สุดมิได้ เราพระครูบาพ่อได้มาอธิษฐานภาวนาที่ถ้ำเมืองแก๊สนี้ สุขกายสุขใจดี ได้ภาวนาได้พักผ่อนกายใจ อายุเราก็เฒ่าแก่แล้ว อีกปีกว่าอายุก็จะถึง 60 ปีแล้ว อายุจะยาวนั้นแค่ไหนไม่มีใครรู้ เอาบุญกุศลเป็นที่ตั้ง คนเราใกล้ถึงความตายมาทุกวัน วันเวลาไม่รอใคร เมื่อยังมีลมหายใจอยู่ ให้รีบสร้างบุญบารมีของใครของมัน เราจะเห็นนิมิตหลายอย่าง มีเรื่องดีทั้งหมด ได้อยู่กับธรรมชาติในป่าไม้ และสัตว์ นก หนู กา ไก่ป่า นกยูง ลิง เห็นกระรอกห้อยโหน เห็นเสือมาอยู่พึ่งพิงบารมีเรา ได้เลี้ยงเขาเหมือนดังลูกหลานของเรา อันว่าโลกนี้มีแต่ทุกข์เท่านั้น ไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งพิง นอกจากคำสอนพระพุทธเจ้า คนที่ขาดสติเป็นเหมือนดังคนที่ตายแล้วในโลกนี้ ที่พึ่งอิงได้เหมือนดังพระรัตนตรัยแก้วสามประการนี้ ไม่มีอะไรอีกแล้ว คุณแห่งพระพุทธเจ้านี้ยิ่งใหญ่กว่าท้องฟ้ามหาสมุทร ไม่มีอะไรมาเทียบเทียมได้อีกแล้ว ในขณะนี้ภัยสามประการ กาบหลงสามปา เกิดขึ้นเรื่อยๆ เป็นที่น่ากลัวยิ่งนัก เป็นโรคตายกัน เป็นล้านทั่วทุกประเทศในโลกนี้ เป็นทุกข์แก่คนทั้งหลาย น่าสงสารจริงๆ เราแผ่เมตตาภาวนาให้ทุกๆวัน อธิษฐานให้หายจากโรคร้าย ในเร็ววันด้วยเทอญ ให้มีสติกันให้ดีทุกๆคนด้วย อย่างไรก็ตามภัยสามประการได้แก่ ทุกขพิกทุกขภัย ข้าวยากหมากแพง อมนุษย์ภัย ภัยจากพวกอมนุษย์ และพยาธิภัย ภัยที่เกิดจากโรคระบาด ตามความเชื่อในสมัยพุทธกาลเล่าขานว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประกาศพระสูตรรัตนสูตรขึ้นมาก็เพื่อโปรดชาวเมืองเวสาลี ให้รอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งหลวงทั้งปวง ที่กำลังรุมเร้าและมีดวงตาเห็นธรรม